สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีชีวิตบ้านนอกครับ สวัสดี เพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกเนาะแล้วก็ทั้งที่อยู่ในประเทศเนาะต่างประเทศเนาะ ตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศตอนเย็นเพื่อนๆนี่ 5:30แล้วตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆแล้วเพื่อนๆตอนเย็นแล้วใกล้ค่ำแล้วตอนนี้ ใกล้ค่ำแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศแถวๆบ้านนอกเนาะ ตอนนี้ก็ <laughs> มาดูรถเกี่ยวข้าวเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเนาะ นี่ มองไปก็เห็นน้องเพื่อนนู่นตรงนู้น ที่เราถ่ายไว้หลายคลิปแล้วตรงนี้เนาะที่ข้าวล้มเนาะใกล้กระท่อมน้องหมาเพื่อนๆตรงนี้ ที่เราได้ลงคลิปไปเนาะ เกี่ยวแล้วตรงนี้ที่เรามาถ่ายเมื่อเช้ายังไม่เกี่ยวเนาะ ตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วเพื่อนๆมองไปก็เห็นเนาะรถเกี่ยวข้าว อาจจะเดิน ไปอาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะเพื่อนดวงอาทิตย์ตกดินแล้วตอนนี้ เห็นแสง อาทิตย์นิดๆหน่อยๆเนาะเพื่อน ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่มองไปอาจจะไม่ค่อยชัดตอนเย็นแล้วเพื่อนเกือบมืดแล้วตอนนี้เกือบจะ6 โมงแล้วตอนนี้ มาดูรถเกี่ยวข้าวใกล้ๆเนาะเพื่อน ดูใกล้ๆเนาะข้าวของใคร <laughs> นี่ โอ้หนูตกหลุมแล้ว <laughs> มัวแต่ดูรถได้ดู ทาง นี่ตรงนี้เกี่ยวเสร็จแล้วนี่ เกี่ยวเสร็จแล้วเมื่อเช้ายังไม่เกี่ยวเลยตรงนี้เกี่ยวแล้วตอนนี้ เสร็จแล้วแปลงหนึ่งเนาะ <laughs> ตอนนี้เขากำลังเกี่ยวอยู่เพื่อน เกี่ยวข้าวอยู่เนาะให้เพื่อนชมบรรยากาศ ไปด้วยกันเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วเพื่อนเรามาไม่ทันเนาะเหลือนิดเดียว <laughs> เกือบมาไม่ทันเนาะ มัวแต่ทำธุระที่บ้านเนาะทานข้าวเย็นเนาะ เพิ่งออกมาเนาะเกือบไม่ทันเกือบเสร็จแล้วตอนนี้ อาจจะไม่ได้ยินเสียงคนพูดเนาะเสียงรถดังมากเลยเพื่อนอยู่ใกล้มากตอนนี้เรายืนถ่ายใกล้ๆเนาะ ไม่ได้ลงไป <laughs> เกือบมืดแล้วเพื่อนมองไปภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเด้อเพื่อนเกือบมืดแล้วตอนนี้ ก็ 6 โมงแล้วตอนนี้ เขาเทข้างในเนาะ ในกระท่อมตรงนั้น กระท่อมของน้องหมาน้องเพื่อนที่อยู่ตอนเช้าเนาะที่เรามาถ่าย กระท่อมกลางนาเนาะ นู่น ปูใหญ่สีฟ้าสีน้ำเงินไว้แล้วน้องเพื่อนปูใหญ่ ปูลานตากข้าวไว้แล้วตรงนั้นเนาะ ข้างในกระท่อมบริเวณกระท่อม รอแล้วก็ตากตรงนู้นเลยเพื่อนใกล้ๆเลยเนาะ โอ้ ไปไหน ขี่รถอะไรในทุ่งนา โอ้อะไรอย่างนั้น <laughs> ที่มาจากไหน <laughs> โอ้ <laughs> ทำอะไรเนาะวะคนมาดูรถเกี่ยวข้าวแต่ คนบ้านนอก ไม่เคยเห็นรถเกี่ยวข้าวเคยแต่เกี่ยวมือเนาะ เคยแต่ใช้เกี่ยวหญ้า เคยเห็นรถ เกี่ยวข้าวค่อยได้เห็นเนาะ พากันมามุงดูเต็มเลยเพื่อน ไม่เคยเห็นรถเกี่ยวข้าวเนาะ <laughs> ไม่ค่อยได้เห็นรถเกี่ยวข้าวเลยคนมาดูเยอะเนาะตอนนี้ หมาก็มาด้วยน้องหมาตัวเล็กมาด้วย ไม่ค่อยได้เห็นรถเกี่ยวข้าวเท่าไหร่ <laughs>
ไอ้ที่ถ่ายเลย
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนระวังรถเหยียบมายัง นั่น ไปไหนวิ่งไปไหนแล้ว <laughs> ติดบออ๋อกำลังจะเอาข้าวออกน้องเพื่อนกำลังจะถ่ายข้าวออกตรงนู้น ที่ตากอยู่ตรงนั้นเพื่อนใกล้ๆเนาะ ของ เจ้าของข้าวมาแล้วตอนนี้ <laughs> มืดน้องเพื่อน มองแล้วมืดนิดนึง มองไม่ชัดเนาะ ยืนถ่ายไกลๆก็เสียงรถเพื่อน เราเลยมายืนถ่ายไกลๆนิดหนึ่งเนาะก็จะได้ยินเสียงคนพูดนิดหนึ่ง แต่มองก็เห็นแบบสลัวๆนิดหนึ่งเนาะใกล้จะค่ำแล้วตอน นี้ใกล้จะค่ำแล้วใช่ไหม ใกล้จะมืดแล้ว
ค่ำ ใช่ใกล้จะมืดแล้ว
มองไม่ชัดเลย
ใช่มองไม่ชัดเลย
เห็นไหมมองเห็นรถเกี่ยวข้าวไหม
เห็นเท่มาก
อ๋อ
เท่อยู่
<laughs> โน่น ปล่อยข้าวออกจากรถแล้วตอนนี้ เดี๋ยว ไปดูใกล้ๆก่อนเด้อ โน่นตรงโน้น ไม่ค่อยเคยเห็นรถเกี่ยวข้าวเท่าไหร่เนาะคนบ้านนอกเพื่อน เห็นครั้งหนึ่งนานๆครั้งหนึ่งก็อยากดูเนาะ พากันมาดูเต็มเลยหลายคนมาก นานๆก็จะเห็นที่หนึ่งเนาะ ตามบ้านนอกเราก็ไม่ค่อยมีเพื่อน อยู่บ้านแถวนี้อยู่ห่างไกลเนาะ <laughs> จะเสร็จ7 นาทีแล้วเดี๋ยวขออีกแค่10ขอ10 นาทีเนาะขอแค่10 นาทีนี่7 นาทีแล้ว อีกแค่3 นาทีเนาะ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นเสร็จแล้วเสร็จแล้วตอนนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใกล้ๆดีกว่าเนาะ
นี่อย่างนี้ได้มือ
แล้วเนาะมองไม่ค่อยเห็นแล้วมืดแล้ว โอ้ โฆษณาต่อติด